สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชม Channel ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้จะมารีวิวสั้นๆนะครับกับหนังเรื่องหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นหนังที่เซอร์ไพรส์และก็เกินความคาดหมาย แล้วก็ถือว่าเป็น Hidden Gem นะฮะ บางครั้งหนังดีเนี่ยก็มาในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึงนะครับ ต้องขอบคุณมิตรสหายท่านหนึ่งนะครับ เป็นมิตรสหายในเฟซนะครับ คุณจุมพลนะครับ ขอโทษทีไม่กล้าระบุไม่กล้าระบุนามสกุลนะครับ เพราะกลัวอ่านผิดนะครับ คุณจุมพลเขาหลังไมค์มาในช่วงเวลาที่กำลังว่างๆอยู่พอดีกำลังนอนดูดูหนังเรื่องอะไรเวลาเราเปิด Netflix เนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าหนังก็เยอะไปหมดเลย แต่ไม่รู้จะดูเรื่องอะไรดี ไม่รู้ว่า จะดูเรื่องไหนที่เหมาะกับเราดี บางทีเรา search ดูไล่ดูเป็นเวลานานๆก็ยังไม่เจอที่อยากดูหรือว่าคือหนังดีๆมันดูไปหมดแล้ว อย่างเมื่อวานเนี้เราก็ดูอะไรนะโลมาก็ผิดหวังโดเรมอน Stand by Me สองก็ผิดหวังนะครับ วันนี้จังหวะพอดีกำลังหยิบมือถือขึ้นมามาดูเอ๊ะมีอะไรอัปเดตหรือเปล่าปุ๊บคุณจุมพลหลังไมค์มาบอกว่าวันนี้ U-Turn ของพาวานคูมาเนี่ยมีใบปิดมาให้บอกว่าเป็นหนังวันสุดท้ายใน Netflix แล้วก็บอกว่าดีนะดูสิอะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่ปกติก็ไม่ได้คุยกันเป็นการส่วนตัวนะฮะ แต่วันนี้คุณจุมพลแนะนำมาจังหวะมันถูกพอดีเป๊ะว่าเราว่างก็เออเปิดดูซะหน่อย เป็นหนังอินเดียของพาวานกูมาในปี สองพันสิบหก วันนี้ฉายของสุดท้ายใน Netflix ถ้าใครเปิดมาทันดูคลิปนี้ รีบเปิดเลยครับ สนุกมากนะครับ <coughs> ความแปลกประหลาดของหนังเรื่อง U-Turn ไม่ใช่ U-Turn ของ Oliver Stone นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งไม่ใช่ U-Turn สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อันนี้เป็น U-Turn สองพันสิบหก ตัว U และตัว T มันรู้สึกจะพลิกพลิกกลับด้านหรือยังไงเนี่ยฮะ อ่ะ มันเป็นเรื่องยังไงนะครับ หนังเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เล่ายากนะครับ เรื่องราวมันเกิดจากเรื่องเล็กๆน้อยๆเขาบอกว่า based on true event ซึ่งผมไม่รู้ว่า true event เนี่ย true ขนาดไหนนะครับ เอาเอาจริงๆแล้วเรื่องนี้ควรจะเป็นหนังไทยมากนะครับ เพราะมันมีความเป็นไสยศาสตร์ลี้ลับ สิ่งเหนือธรรมชาติผี แล้วก็ความ ระบบระเบียบราชการที่มีความ ไทยไทยอ่ะคือมันเป็นอะไรที่แบบเอเชียแบบคือเหมือนกับเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนานะครับเขาทำกัน เราได้เห็นการทำงานแบบ ไม่น่าจะ เป็นแบบนี้อย่างเช่นว่าเจอผู้ต้องสงสัยก็จับมาไม่ดูหลักพยานหลักฐานไม่ดูเหตุและผล ไม่ดูความเป็นไปได้อะไรเลย คือมีแค่เบาะแสอย่างหนึ่งก็จับเขามากักตัวไว้ค่อนคืน มาสอบสวนสอบปากคำอะไรอย่างเงี้ยมันมันมีมีความเป็นไทยไหมฮะ เราไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลไม่ต้องมีหลักฐานไม่ต้องมีความฟังคือฉันคิดว่าเธอผิดอ่ะเธอก็ต้องผิดเธอก็ต้องติดคุกเธอก็ต้องเข้าเรือนจำอะไรอย่างเงี้ยผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่แบบไทยมากนะฮะอ่ะกลับมาที่ตัวนางเอกนางเอกเป็นเด็ก จบวิศวะนะครับแต่ว่ามาเป็นเด็กฝึกงานในสำนักข่าวแห่งหนึ่งนะครับก็ มีความสนุกกับการทำงานนักข่าวความเก๋นะครับ หนังเรื่องนี้พล็อตหลักเนี่ยคือ มันเป็นเรื่องที่ง่ายมากเลยครับ เป็นเรื่องความง่ายมากๆ บนทางยกระดับที่เป็นสะพานสามแยกนะครับ สะพานแยกได้สามทางนะครับ สะพานสามแยก เขาก็จะมีการวางหินเอาไว้ วางหินกั้นเอาไว้ ไม่ให้คนลักกลับรถนะครับ ไม่ให้คนมักง่ายกลับรถนะครับ แต่ว่ามีบางคนที่ขึ้นมาบนทางสะพานลอยยกระดับเนี่ย ที่เป็นสะพานสามแยกเนี่ย แล้วมักง่ายนะครับ เอาหินออกเพื่อที่ตัวเองจะได้กลับรถลงสะดวก เอาสะดวกตัวเองแล้วก็ไม่สนใจอะไรรอบข้างนะครับ เอากลับรถเอาหินออกเสร็จแล้วก็ไม่กลับไม่ทำวางกลับให้เหมือนเดิมนะครับ นี่คือความมักง่าย ซึ่งมันมีความเป็นเอเชีย มีความเป็นโลกที่สาม มีความเป็นประเทศด้อยพัฒนามากๆนะครับ ตัวละครก็พบว่าคนที่ทำหิน คนที่กลับรถแบบมักง่ายบนสะพานตรงจุดเนี้ย เกิดมีการตายโดยปริศนานะครับ ตายไปทีละคนทีละคน เจอสิบคนก็ตายสิบคน แล้วก็เรื่องของเรื่องคือเคสหนึ่งที่ตัวเอกเนี่ย นางเอกเนี่ยสงสัยว่าเขาทำไมทำความมักง่าย ทำการกับรถมอเตอร์ไซค์บนสะพานสามแยกแบบนั้น ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดอันตรายได้ ทั้งต่อตัวเองต่อทรัพย์สินต่อคนอื่นนะครับ นางเอกเขาอยากรู้ก็เลยไปสืบแล้วก็ลองไปจะไปสัมภาษณ์ แต่ปรากฏว่าพอไปถึงปุ๊บ คนนั้นตายปริศนา นางเอกก็เลยกลายเป็นผู้ต้องสงสัยนะครับ หลังจากนั้นก็เกิดมีการสืบสวนสอบสวนหนังก็เล่าเริ่มมาจาก เริ่มมาจากแนวสืบสวนสอบสวนนะครับอ่ะจริงๆแล้วก่อนหน้าจะเป็นแนวสืบสวนมันเป็นหนังแนวเกือบๆจะเป็น rom-com นะครับ มีความโรแมนติกกุ๊กกิ๊กนะครับ แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องของประเด็นสิ่งเหนือธรรมชาติ สิ่งลี้ลับ ซึ่งนางเอกเป็นคนที่ไม่เชื่อสิ่งลี้ลับ ไม่เชื่อสิ่งเหนือธรรมชาติ ไม่เชื่อหนัง ไม่เชื่อ ไม่เชื่อว่าผีวิญญาณมีจริงนะครับ ก่อนที่จะเริ่มเกิดเหตุการณ์ประหลาดมากขึ้นเรื่อยๆ มากขึ้นเรื่อยๆ และนางเอกก็เริ่มรู้สึกสับสนว่า เฮ้ย หรือว่ามันจะมีสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติจริง หรือว่าผีจะมีจริง แล้วก็หนังวางตัวละครผู้ต้องสงสัยเอาไว้ได้แบบเยอะอะ คือเยอะ แล้วหนังก็ค่อยๆเล่าเรื่อง เล่าเรื่องแบบความที่เป็น ผมไม่มองว่าเป็นความอินเดียนะ คือหนังเรื่องนี้เล่าเรื่องได้ฉูดฉาดมาก แม้ว่าจะเป็นซีนเล็กๆ ซีนที่แบบไม่น่าจะรู้อะไรมากมายอ่ะ เขาสามารถบิวให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย โอ้เหตุการณ์เล็กๆแค่นี้ แต่ว่ามันน่าตื่นเต้นนะ อย่างเช่นการตามดูกล้องวงจรปิด การตามสืบคดีเล็กๆ จากจุดเล็กๆ จุดเชื่อมโยงต่างๆ เนี่ย หนังวางตรงนี้มันนะครับ แล้วก็คือความที่มีหลากหลายแนวในหนังเรื่องเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสืบสวน อาชญากรรม โรแมนติกคอมเมดี้ รักสามเศร้า ผี เอ่อ อะไรอีกล่ะ แอคชั่นเหรอ แอคชั่นยังไม่มีนะ โอเค แต่ก็คือมีตัวละครที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีความแสกแทรกแสก <laughs> สอดแทรกความเป็นอินเดียลงไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมการแต่งงานรวมถึงประเด็นเฟมินิสต์นะครับ ก็ใส่ลงมา เรียกว่าผู้กำกับเนี่ยทั้งเขียนบทเอง produce เอง น่าจะตัดต่อเองด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เล่าเรื่องทุกอย่างที่แบบมีความเป็นอินเดียตะวันออกแบบบ้านนอกอ่ะได้กลมกลืนได้ได้ลื่นไหลกลมกลืนแล้วก็สนุกสนานมาก ความพลิกไปพลิกมานะครับ หนังยังมีเซอร์ไพรส์ช่วงท้ายด้วยนะครับ จริงๆแล้วหนังสนุกสนุกตลอดเรื่องคือสนุกตั้งแต่แรกครับว่า เราก็จะมาดูว่า เออมันเกิดอะไรขึ้นกับเหตุการณ์ทำไมเรื่องมันเป็นแบบนี้แล้วมันเกิดเพราะอะไรทำไมทำไมถึงเกิดมีการตายปริศนาแล้วก็จะคลี่คลายยังไง หนังก็วางตัวละครให้เราลุ้นนะครับ มีความพลิก มีความพลิกแพลง มีความแบบสับขาหลอกมากๆเลยแล้วก็ช่วงท้ายก็ยังมีไคลแม็กซ์ซ้อนไคลแม็กซ์หักมุมหักหักมุมซ้อนหักมุมในแบบที่ไม่ใช่เละเทะนะครับ คือบนความหักมุมบนความพลิกของหนังบนความสับขาหลอกของหนังเนี่ยหนังทำได้ดีทำได้ดีในแง่ วางเหตุผลบทเฉลยความเป็นมาเป็นไปของตัวละคร ความรู้สึกนึกคิด แล้วก็ความการที่จะหาทางคลี่คลายปมต่างๆเนี่ยยูเทิร์นเนี่ยทำได้ดีมากนะครับ ไม่รวมถึงการแสดงซึ่งแบบเรารู้สึกว่าเชื่อเชื่อในเชื่อใน character นะครับ ว่าเออเป็นแบบนี้จริงๆนะฮะด้วยความที่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นหลักๆนะครับ ในช่วงเวลาที่สั้นๆมากๆนะครับ มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนกับเราได้ดูเหตุการณ์ real time จริงๆว่าแบบอ่ะอย่างเหตุการณ์แรกเนี่ยเกิดขึ้นในคืนเดียว แล้วก็ความวุ่นวายทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเกิดขึ้นในคืนเดียวก่อนที่จะมีเหตุการณ์ต่อเนื่องตามมานะครับ ซึ่งเราก็มาดูว่าเออและเออเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องตามมาเนี่ยมันเป็นยังไง เราก็จะมีความสนุกกับการคาดเดาแบบโคนันว่าเฮ้ยแล้วมันจะเป็นแบบนั้นไหมมันจะเป็นแบบนี้ไหมหรือว่ามันจะเอ๊ะทำไมมันเป็นแบบนั้นเอ๊ะทำไมมันเป็นแบบนี้และนั่นเรื่องทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจะมีความน่าเชื่อขนาดไหนว่าเอ๊ะเขาบอกว่าอะไรนะสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมนะครับกรรมเกิดแต่เหตุนะครับก็ต้องมาแก้ด้วยเหตุโน่ไม่ใช่ละหนังก็พูดตั้งแต่ต้นเลยครับเปิดฉากเป็นเรื่องของกรรมกรรมเวรกรรมใครทำกรรมไว้ย่อมได้รับผลกรรมนั้นอะไรประมาณนั้นอ่ะซึ่งใครจะเชื่อครับว่าการหยิบหินสองสามก้อนนะครับออกจากถนนนะครับเพื่อจะลอบเพื่อจะลักลอบในการยูเทิร์นเพื่อจะลักลอบในการขับรถเลี้ยวยูเทิร์นย้อนศรเนี่ยใครจะเชื่อครับว่ามันจะทำให้เกิดเหตุการณ์รุนแรงบานปลายแบบเหนือจินตนาการได้ขนาดนั้น <laughs> คือผมไม่เชื่อว่าเหตุการณ์นี้อ่าเขาบอกว่าถึงมันถึงจะ based on real event ก็ตามผมผมคิดว่าหนังเรื่องนี้มันมีจินตนาการที่แบบว่า beyond มากๆเลยคือคนคิดเรื่องเนี่ยก็คือผู้กำกับปาวานคูมาเนี่ยคิดได้ คิดได้แบบล้ำอ่ะคือล้ำล้ำในแง่ที่ว่า เออทำไมเขาคิดได้จริงๆหนังเรื่องนี้ควรจะเป็นหนังไทยมากๆ มันมีความเป็นไทยสูงมากนะฮะมัน มันมีความ ลี้ลับเหนือธรรมชาติความเชื่อความงมงายความ ไสยศาสตร์อะไรอยู่ในหนังเรื่องเดียวกันใน บริบทของยุคปัจจุบันนะครับแม้ว่าจะเป็นบ้านนอกของอินเดียแต่ก็เราก็เห็นว่าเป็นเป็นเมืองใหญ่แบบเมืองใหญ่มากๆแล้วซึ่งมันควรจะมีความเจริญแต่ในความเจริญเนี่ย มันก็จะเห็นเราก็จะเห็นความเป็นมนุษย์ความมักง่ายความ ไม่เคารพกฎระเบียบนะครับความไม่เคารพกฎกติกาของสังคมนะครับ ความวุ่นวายของประเทศความวุ่นวายของสังคมความวุ่นวายของวิถีชีวิตมนุษย์นะครับมันเกิดมาจากการไม่เคารพ กฎกติกาและระเบียบแบบแผนซึ่งควรจะเป็นสิ่งที่ทุกคน ยึดถือปฏิบัตินะครับเราจะเห็นได้ว่าในเมืองใหญ่ของเราอย่างกรุงเทพหรือเมืองหลวงเมืองอื่นเนี่ย มันคงน้อยมากครับที่จะเห็นกล้องวงจรปิดที่ใช้งานได้เวลาเกิดเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆแต่อินเดียเขาก็สามารถสร้างภาพให้เห็นนะครับว่านี่คือขนาดเมืองบ้านนอกนะครับอาจจะเป็นเมืองใหญ่เมืองบ้านนอกนะครับแต่ว่ากล้องวงจรปิดของเขาใช้งานได้นะครับใช้งานได้ดีด้วยนะครับก็ไม่รู้ว่านี่เป็นการสร้างภาพแบบอินเดียหรือว่าเป็นเหตุการณ์จริงๆซึ่ง ระบบ ไอ ที ระบบไซเบอร์ระบบการ ตรวจตรวจสอบตรวจตาของเขาเนี่ยทำได้ดีแม้ว่าจะเห็นว่าระบบราชการในแง่ของกระบวนการสอบสวนของตำรวจเนี่ยก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งก็อาจจะผมไม่รู้ว่าเขาต้องการจะเปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่างตรงจุดนี้หรือว่ามันเป็นความบังเอิญซึ่ง เขาจะทำเอามันตรงนี้ผมไม่ไม่อาจจะทราบได้นะครับแต่ก็ต้องชื่นชมว่าเออเราก็ได้เห็นว่าในโลกปัจจุบันเนี่ย ระบบ ไอ ที ระบบสื่อสารระบบการตรวจสอบกล้องวงจรปิดต่างๆในเมืองใหญ่นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญซึ่งเราควรจะให้ความ เคารพความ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 มันควรจะมันควรจะเป็นสิ่งที่ เชื่อถือได้ตรวจสอบได้เราสามารถเอาไปใช้ ในการคลี่คลายคดีหรืออะไรต่างๆได้นะครับซึ่งมนุษย์ต่างๆก็ล้วนยอมรับว่าระบบเนี้ยมันมีอยู่แต่ว่าเรามักจะเพิกเฉยมักจะมองข้ามมักจะไม่ให้ความสำคัญกับ สิ่งเล็กๆนะครับพอเราไม่ให้ความสำคัญกับสิ่งเล็กๆเนี่ยเราคิดว่าทำผิดกฎเล็กน้อยก็ได้ ทำผิดกติกาสังคมนิดๆหน่อยๆก็ได้ เราเรามีความจำเป็นรีบด่วนน่ะเราต้องขอใช้การลัดคิวเราต้องขอใช้การ ทำแบบที่มันผิดกติกาสังคมทำทำแบบที่มัน ไม่เหมาะสมนะครับ เหมือนจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่า มันอาจจะบรรปลายกลายเป็นสิ่งที่เลวร้ายจนเกินคาดเดา สำหรับคนอื่นสำหรับครอบครัวอื่นสำหรับคนอื่นในสังคมนะครับเราอาจจะทำร้ายคนโดยไม่รู้ตัวอย่าง ช่วงช่วงท้ายๆผมชอบ dialogue ช่วงท้ายๆจริงๆชอบ dialogue หลายส่วนเลยคือเขาวาง dialogue เอาไว้เนี่ย แล้วมันสอดคล้องกับบริบทเรื่องราวทั้งหมดนะครับ อย่างเช่นว่านางเอกถามเรื่อง เคยไปสัมภาษณ์นักโทษประหารไหม แล้วคุยอดีตหรืออนาคตหรือปัจจุบันหรืออะไรอย่างเงี้ย และไอ้คำตอบที่อยู่ในบริคำตอบที่อยู่ใน dialogue เนี่ยมันไปสะท้อนกับกับสิ่งสิ่งที่ตัวละครเจอในชีวิตจริง สิ่งที่ตัวละครกำลังจะเจอในฉากต่อไป มันเลยทำให้เรารู้สึกว่า เออ เขาฉลาดนะที่เขาจะเอา dialogue แบบนี้ใส่เข้ามาในเหตุการณ์แบบนี้ที่ทำให้เราเราก็ได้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 อินก่อนที่จะอึ้งตามไปว่าเอ้ยมันก็จะพลิกไปอีกแนวนึง เราเห็นสิ่งที่เราคิดว่าเป็นแบบนี้แต่จริงๆแล้วอ่ะมันก็จะเป็นอีกแบบนึงเขาวางภาพหลอกล่อเราว่า ให้เราคิดไปทางหนึ่งแล้วก็จะหักหักอารมณ์ไปอีกทางหนึ่งอะไรแบบนี้ความความที่ดูเหมือนง่ายในหนังเรื่องนี้คือหนังเรื่องนี้ไม่ใช่หนังดูยากเป็นหนังที่สนุกที่ดูง่ายแล้วก็ทำออกมาได้ดีนะฮะแต่การที่จะทำออกมาให้มันลื่นลื่นแบบนี้แล้วก็ดูง่ายแบบนี้ไม่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยคือเขาต้องวางบทมาอย่างดีเขาต้องเขาต้องเกลาบทมาอย่างดีแล้วว่าปูมาว่าแบบนี้แบบนี้แบบนี้ทุกอย่างมันขึ้นอยู่บนพื้นฐานความเชื่อของมนุษย์นะครับอย่างที่บอกนะครับมันเริ่มต้นมาจากการผิดกฎกติกาเล็กๆน้อยๆนะครับก่อนจะบานปลายเป็นเรื่องใหญ่ถ้าทุกคนในสังคมนะครับรู้จักเคารพในกฎกติกาในกฎระเบียบของสังคมในกฎหมายนะครับในจารีตปฏิบัตินะครับของคนอื่นๆนะครับในรัฐธรรมนูญในกฎหมายต่างๆเนี่ยหรือว่าในกฎข้อบังคับที่เราควรจะยึดถือนะครับอย่างเช่นว่าเราควรจะทำอะไรเราไม่ควรจะทำอะไรข้อไหนข้อไหนผิดข้อไหนถูกเนี่ยหนึ่งเราต้องรู้ตัวเองนะครับสองเราต้องคอยดูคอยตรวจตาคนอื่นด้วยว่าถ้าคุณทำผิดต้องมีบทลงโทษที่สมควรและก็ไม่ใช่ว่าคุณเจอใครทำผิดปุ๊บก็ปิดหูปิดตาไม่สนใจหรือว่าพอเราไปเตือนตัวเองรู้ว่าทำผิดแต่ก็แบบเอ้ยแหววออกมาแบบเสียงแข็งทำเป็นแบบไม่ยอมรับความผิดไม่ยอมรับความจริงนะครับก็คือเหมือนกับว่าตัวเองทำความผิดได้แต่คนอื่นห้ามทำความผิดอย่างเงี้ยตัวเองทำความผิดปุ๊บก็บอก <coughs> ก็บอกว่าไม่เป็นไรพอคนอื่นทำความผิดบอกปุ๊บบอกคุณทำผิดกฎหมายแล้วก็ตัวเองก็เขียนกฎหมายว่าเออว่าอย่างนี้ผิดทั้งที่ตัวเองเป็นคนฉีกกฎหมายของเก่าแล้วก็เขียนกฎหมายขึ้นมาผมถามว่าพฤติกรรมแบบนี้มันก็มันชั่วยิ่งกว่าตัวละครในหนังอีกนะคือมันมันเหตุเป็นการแสดงให้เห็นว่าเนี่ย ความชั่วใหญ่ๆคุณก็ทำความชั่วเล็กๆคุณก็ทำมันเป็นการสั่งสมความคิดความเชื่อ การเรียนรู้ของคุณมาตั้งแต่เด็กเนี่ยมันเป็นการที่แสดงเห็นว่าถ้าคุณพร้อมที่จะทำผิดกติกาสังคมทำพร้อมที่จะผิดผิด กฎระเบียบกฎหมายต่างๆเนี่ยมันแปลว่า คนที่สอนคุณมาเนี่ยอาจจะเป็นพ่อแม่ครูผู้ใหญ่ญาติพี่น้องคุณไม่เคยอบรมสั่งสอนคุณเลยไม่เคยสั่งสอนให้คุณรู้ว่าสิ่งใดถูกสิ่งใดผิดสิ่งใดควรทำสิ่งใดไม่ควรทำพอโตขึ้นมาคุณก็จะกลายเป็นผู้ใหญ่เหี้ยๆอย่างที่เราเห็นในสังคม ลอยหน้าลอยตาออกมาสั่งสอนคนอื่นใครทำไม่ถูกต้องใครทำผิดในความผิดของของเขาเขาก็จับไปเข้าคุกบ้างจับไปลงโทษจับไปนู่นนี่นั่นบ้างแต่ว่าเขากลับไม่มองว่าแล้วสิ่งที่เขาทำวิธีที่เขาเข้ามาเนี่ยมันเป็นวิธีที่ถูกไหม มันเป็นการทำให้ถูกไหม มาอย่างโจรแต่จะบอกคนอื่นว่าอย่าอย่าเป็นโจรแต่ตัวเองไม่ดูว่าพฤติกรรมตัวเองเป็นโจรหรือเปล่าหรือว่าพฤติกรรมตัวเองเนี่ย มันเริ่มมาจาก การ ไม่รับผิดชอบต่อสังคมการเอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบ ทำร้ายทำลายสังคมอย่างช้าๆอย่างน้อยๆนะครับมันเริ่มมาจาก สิ่งเล็กๆนะครับอย่างที่บอกนะครับความชั่วความเลวความ ไม่ดีในสังคมเนี้ยมันเกิดมาจากหนึ่ง เราเห็นเรื่องเล็ก เราเห็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องเล็กนะครับแล้วก็เราเห็นเรื่องเล็กเป็นเป็นสิ่งที่ไม่มีอะไรเลยนะครับ เราเห็นความ เราเห็นความผิดเล็กๆน้อยๆ เป็นอากาศธาตุเราเห็นความผิดที่ใหญ่ขึ้นมาเป็นความผิดเล็กๆเรียกได้ว่าเรา พยายามละเลยและก็ไม่มองว่า เนี่ยเราคือส่วนหนึ่งในการทำ สิ่งที่ไม่ดีให้มันเกิดขึ้นในสังคมและพอเราเห็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเราเห็นสิ่งที่ไม่ดีเราก็ปิดหูปิดตาปิดปากนะครับไม่พูดไม่ทำอะไรเพราะกลัวตัวเองจะเดือดร้อนกลัวตัวเองจะลำบากกลัวญาติพี่น้องจะมีปัญหาก็เลยปิดหูปิดตาให้กับความไม่ถูกต้องพอ ทุกคนพร้อมที่จะปิดหูปิดตาให้กับความไม่ถูกต้องปุ๊บมันก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องที่มันเลวร้ายต่อสังคมต่อตัวเองต่อคนอื่นต่อคนรอบข้างนะครับ ไม่มีใครจะโทษกันได้นะครับมันเริ่มมาจากตัวคุณเอง นะครับมันเริ่มมาจากการอบรมสั่งสอนของคุณต่อคนในครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเขาบอกว่าถ้าเกิดลูกเป็นยังไงก็ให้ดูพ่อแม่ถ้าพ่อแม่มันเหี้ยลูกมันออกมาดีมันก็ค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่ยากนะครับ เพราะฉะนั้นเราได้เห็นตัวอย่างที่เลวๆผู้ใหญ่ที่เลวๆในสังคมก็รู้ก็จงรู้เอาไว้ว่า บุปการีเขาอ่ะคงจะไม่มีเวลามาอบรมสั่งสอนนะฮะหรืออบรมสั่งสอนมาแล้วแต่มันเหี้ยเองอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับหรือครูมันเหี้ยก็เป็นไปได้นะครับ <coughs> เพราะฉะนั้น เราอาจจะเปลี่ยนสังคมไม่ได้แต่เราเปลี่ยนตัวเองได้เราเปลี่ยนคนในครอบครัวของเราได้นะครับอย่างที่ตัวละครเอกเขาก็พลิกไปพลิกมาเขาก็เขาก็จะมีตัวหนึ่งที่บอกว่าเนี่ยอย่าเห็นเขาเป็นคนแบบนั้น เรื่องการทำผิดกฎระเบียบสังคมผิดกฎหมายผิดเล็กๆอย่างเงี้ยอย่างเช่นการลักลอบยูเทิร์นในทางที่เขาไม่ให้ยูเทิร์นอย่างเงี้ยหรือการขับรถย้อนศรการขับรถฝ่าไฟแดงการเมาแล้วขับการอะไรต่างๆที่มันดูเป็นเรื่องเล็กๆมากๆนะครับเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกอันนี้โอเคนะไม่เป็นไรหรอกหยวนหยวนหน้าอ่ะเดี๋ยวเอาตังไปจ่ายตังให้ยัดตังให้ความผิดเล็กๆอย่างเงี้ยพอผิดเล็กๆได้มันก็จะเริ่มผิดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับสุดท้ายมันก็ไม่ต่างจากอาชญากรรมไม่ต่างจากอาชญากรนะครับแล้วก็ทำความผิดจนกลายเป็นว่าอ๋อสิ่งที่เราทำเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องผิดแล้วเนาะพอทำพอคนทำผิดหนึ่งครั้งอาจจะรู้สึกผิดเล็กๆพอทำผิดสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งสิบครั้งร้อยครั้งไอ้ที่เขาทำออกมาเนี่ยเขาก็ไม่เขาก็ไม่รู้สึกแล้วว่าว่าเป็นความผิดเหมือนที่ตัวละครพูดว่าตอนที่ไปสัมภาษณ์นักโทษประหารเนี่ยเขารู้สึกยังไงบ้างแล้วก็ได้อะไรบ้างอะไรเงี้ยตัวละครเขาบอกว่าอ๋อพวกเนี้ยเขาไม่สนใจอะไรหรอกเขาสนใจแค่ว่าโลกสังคมจะจำเขาแบบไหนนะครับแล้วก็เขาไม่เคยคิดว่าตัวเขาเองผิดเขาคิดว่าตัวเขาเองเป็นเหยื่อนะครับไม่ได้เคยคิดไม่เคยสำนึกไม่เคยสำเนียกเลยว่าสิ่งที่เขาทำคือความชั่วร้ายคือความเลวความต่ำทรามความต่ำตมเขาไม่เคยคิดนะครับพวกนี้พวกอาชญากรรมอาชญากรหรือว่าพวกเลวๆในสังคมนะครับที่บางทีก็ลอยหน้าลอยตาออกมาสั่งสอนคนอื่นมันคือแป้งอะไรอย่างเงี้ยมันก็อย่างที่บอกนะครับถ้าคนเหี้ยมันยอมรับว่าตัวเองเหี้ยผมว่าสังคมมันก็คงไม่เลวร้ายขนาดนี้นะครับคนเหี้ยกับยอมรับว่าตัวเองกับพูดเต็มปากว่าตัวเองคือคนดีสังคมแบบไหนครับที่คนเหี้ยออกมาพูดเต็มปากว่าเขาคือคนดีก็คิดเอาเองแล้วกันว่าสังคมนั้นมันเป็นสังคมแบบไหนวันนี้ก็มาคุยกันแบบเบาๆแล้วกันสำหรับ
ಕೆಲಸ ಮಾಡ್ತಿದ್ದೆ.
ยูเทิร์นนะ ครับก็
ಹಾಗಾಗಿ ಒಂದು ಸ್ಟೋರಿ ರೆಡಿ ಮಾಡ್ಕೊಂಡಿದ್ದೆ.
ถ้าใครดูทันก็ดูนะครับไม่ดูทันก็คงต้องไปหาทางช่องทางอื่นนะครับเพราะว่าคงจะยากแล้วนะครับที่จะฉายในวันเพราะว่าวันนี้สุดท้ายเนาะก็ขอบคุณที่รับฟังสำหรับ ยูเทิร์น
ನಾನು
ของพวานคูมา
flyover.
นะครับสำหรับ ยูเทิร์น ของพวานคูมาปี สองพันสิบหก ใน Netflix วันนี้วันสุดท้ายนะฮะผมให้สามดาวครึ่งนะครับสามดาวครึ่งสามดาวกับอีกครึ่งนะครับเพราะถือว่าเป็นหนังที่ลงตัวฉลาดเล่าเรื่องหลายแนวได้อย่างกลมกลืนนะครับแล้วก็มีการหักมุมอย่างสนุกสนานมีการเล่าเรื่องที่สนุกซับซ้อนบันเทิงแล้วก็เพลิดเพลินแล้วก็ก้าวล้ำไปกับคนดูครับก้าวล้ำกว่าคนดูไปประมาณ หนึ่งถึงสอง ก้าวตลอดนะครับไม่ว่าคนดูไปถึงสองเข้าไปสามคนดูไปสามเข้าไปสี่คนดูไปสี่เข้าไปห้าอะไรแบบนี้มันก็จะเป็นความบันเทิงอีกแบบหนึ่งซึ่งไม่ได้แบบว่าซึ่งไม่ทำตัวหัวสูงไม่ทำตัวแบบ เป็น artist หรือแบบ ทิ้งทิ้งขว้างคนดูแบบ แบบแมงหรือแบบแบบโลมาอะไรพวกนี้เขาจะไม่ทำตัวแบบ art art หัวสูงแบบนั้น ความสนุกของอินเดียคืออินเดียมีหนังดีๆเยอะนะ ถ้าเกิดดูจริงๆ แต่ถ้าเกิดเราไม่มีอคตินะว่าเฮ้ย อินเดียเหรอหนังอินเดียเหรออุ้ย อะไรเงี้ย อินเดียมีหนังดีๆเยอะเพราะว่าความที่ธุรกิจธุรเอ่อธุรกิจ บันเทิงของอินเดียค่อนค่อนกว้างใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีตลาดของเขา เขาเลยมีหนังที่แบบ มหัศจรรย์หลากหลายแนวแล้วก็แบบพิสดารมากนะครับ ถือว่าเป็นอีกตลาดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่อยากดูหนังที่มีรสชาติแปลกใหม่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ บางทีคุณอาจจะติดใจหนังอินเดียก็ได้ แต่ว่าคุณอาจจะไม่ถูกใจก็ได้เช่นกันนะครับ ก็บอกมาเป็นทางเลือกนะครับสำหรับคนที่อยากลองรสชาติที่แปลกใหม่ที่ว่าไม่ซ้ำซากแล้วก็ไม่น่าเบื่อ ที่สำคัญ อาจจะ เป็นที่ถูกอกถูกใจของท่านก็ได้นะครับ สวัสดีครับ